เอาการถ่ายรูปเสร็จแล้ว
ครับ อย่าไปเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
เราลง เฮ้ยเร็วขึ้นมา
คืนมาทางรถกลางแล้ว ก็หายของกัน
ไปกัน
ไปลุงหลุดอีกแล้วเหรอ
ต้นรุ่นใหม่ขึ้นเต็มเลย
อืมใช่ อุ้ยเยอะก็ก็ตกมาจากอันนี้ไงเม็ดไง
อืม
แล้วทีนี้ก็จะเต็มพืชเลยเดี๋ยวถ้าโตอ่ะ
อืม
ยังไงอ่ะ
อันนี้บอลอะไรนะ มีดอกด้วยนะนะ เพราะว่ามีงูไหมมีงู
หืม
น่าจะมี
มีอะไร
งู
มี
แต่เขาไม่ออกมาหรอกตอนนี้ ว่าคนเยอะ
เขาได้กลิ่นคนเขาก็ไม่เอามาแล้ว
จะซื้อของเล่น
เขาไม่ขายเลย
ขาย ขายอยู่แม่
จริงก็จริงกลางปีก
อยากปิดเลย
ว่าตัวนี้มันเป็นน่าจะเดิน แสดงว่าอันนั้นหลุด
คานคงจะหลุดจากไม้แหละให้คานหลุดน่าจะหลุดจากเหล็กแหละ ถึงกระเดิบกระเดิบ อืม อืมไม่ขึ้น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 
ออกไปหมดยัง
ไม่มีกบ
ตอนนั้นเรามากบเต็มเลย
อืม
เราไปกัน ไปกัน
น่าจะขึ้นมาข้างนอก เหมือนเป็นตอยตอต้นตาลเนาะ
อืม
ตอต้นอันเนี้ยต้นชะโนด
ใช่ต้นชะโนด
ทำไมต้องตั้ง
อืมไปเถอะ ไม่ต้องตั้งหรอก แค่เป็นกลอุบายเฉย
สาธุ กายวาจาจิตา อาคันธา นาคาธิบดี วิสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี โอเจ มิ ทุติยมปิกายวาจาจิตา อาคันธา นาคาธิบดี วิสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี โอเจ มิตาติยมปิกายวาจาจิตา อาคันธา นาคาธิบดี วิสุทโธ วิสุทธิเทวา ปทุมานาคี วิสุทธิเทวี โอ เจ มิสาธุ พ่อปู่ที่สุโธ แม่ย่าศรีปทุมมาพระภูมิเจ้าที่ลูกหลานได้น้อมนำเครื่องสักการะ มีดอกไม้ธูปเทียนบายศรี หมากพลูบุหรี่พวงมาลัยปัจจัย ขอน้อมถวาย ขอท่านจงรับรับแล้วได้โปรดเมตตาประทานพร ให้ลูกให้หลานประสบความสำเร็จ ในสิ่งที่ปรารถนา และตั้งใจไว้ให้หายเคราะห์ หายทุกข์หายโศกหาย